안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ TWICE นั่นเองนะครับกับคอนเสิร์ต TWICE Ready to Be นั่นเองเป็น World Tour นะครับครั้งที่ 5 แล้วของสาวๆ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ประกาศออกมาให้แฟนๆชาว ONCE ทุกคนที่ประเทศไทยเนี่ยรับทราบกันแล้วนะครับว่า TWICE จะมาจัดคอนเสิร์ต World Tour Ready to Be ที่ Bangkok ของเรานั่นเอง ซึ่งคอนเสิร์ตนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 23 กันยายนของปี 2566 นั่นเอง สถานที่จัดคอนเสิร์ตนะครับก็คือ Impact Arena เมืองทองธานี ในตอนแรกแฟนๆ ก็ตื่นเต้นกันมากเลยนะครับ เพราะว่ากว่าที่จะมีรายชื่อของประเทศไทยออกมานั้นเนี่ยก็ลุ้นแล้วลุ้นอีก บางส่วนเนี่ยคือมั่นใจว่ายังไงก็มาแน่นอน แต่ว่าก็มีอีกบางส่วนที่แบบยังไม่อยากปักใจเชื่อเลย แต่ก็อยากให้มามากๆ ตอนนี้ TWICE มาแล้วจริงๆนะครับทุกคน พร้อมกับประกาศผังคอนเสิร์ตแล้วก็ราคาบัตรมาพร้อมๆกันเลยนะครับ stage เนี่ยถือว่าดีเลย แล้วก็จัดการที่นั่งต่างๆ ได้โอเคนะครับ ถูกใจ ONCE กันมากๆ ผังที่นั่งเนี่ยน่าจะมองเห็นคอนเสิร์ตหรือว่ามองเห็นเวทีได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโซน VIP หรือว่าโซนที่นั่งปกติทั่วไป หรือว่าโซนบนดอยเองเนี่ยก็น่าจะเห็นชัดเจน ซึ่งที่นั่งที่เปิดเผยออกมาในตอนนี้ก็จะแบ่งเป็นโซน B C D F G H I อะไรก็เรียงกันไปนะครับ ตามแผนผังที่ประกาศออกมาเลย แต่ละโซนก็จะแยกเป็นสีเป็นสีพร้อมกับราคาของแต่ละบัตรแต่ละที่นั่งนั่นเอง ซึ่งราคาเนี่ยแฟนๆโอเคกันสุดๆนะครับ บอกว่าเป็นราคาที่น่ารักเลย เข้าถึงง่ายจับต้องได้ แม้แต่คนที่อยู่นอกด้อมไม่ได้เป็น ONCE ตัวจริง แต่ว่าเป็นแฟนเพลงของ TWICE เนี่ยก็ต่างออกมาบอกว่าถ้าราคาแบบนี้ พร้อมที่จะเข้าร่วมไปฟังเพลงของ TWICE ในคอนเสิร์ตแน่นอน ราคาบัตรนะครับสตาร์ทอยู่ที่ 2,800 บาทในโซนสีชมพู หรือว่าโซนบนสุดนั่นเอง แล้วก็ขยับขึ้นมานะครับ 3,800 บาท 4,800 บาทในโซนสีเหลือง ซึ่งก็ถือว่านั่งสบายมองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยโซนต่อไปในโซนสีส้มนะครับ เป็นโซน A1 แล้วก็ A2 อยู่ที่ 5,300 บาทนะครับ เป็นบัตรยืน standing ทั้ง A1 แล้วก็ A2 เลยนะครับ ตามมาด้วยบัตรในโซนสีน้ำเงิน ราคา 5,500 บาท เป็นบัตรนั่งนะครับ ตามมาด้วยอีก1ใบนั่นก็คือ 6,300 บาทในโซนสีแดงนะครับ และก็ราคาสูงสุดของคอนเสิร์ต TWICE Ready to Be in Bangkok นะครับ VIP อยู่ที่ 6,800 บาทเป็น standing นะครับ ทั้ง VIP 1 แล้วก็ VIP 2 อยู่ชิดขอบเวทีกันเลยนะครับ ถ้าหากว่า TWICE จะอยู่ที่stage main หลัก หรือว่าจะเดินมาตรงโซนที่ยื่นออกมาของเวทีเนี่ย ก็จะอยู่แล้วก็เห็นชัดเจนมากๆ เห็นราคาแล้วก็คือน่ารักเหมือนที่แฟนๆ บอกเลยนะครับ แฟนคลับคนไหน ONCE คนไหนของ TWICE จะไปกันบ้าง หรือว่าแฟนเพลงของ TWICE ใครจะไปบ้าง เลือกตารางเวลาให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ ดูแผนผังที่นั่งเตรียมจับจองกันได้เลยสำคัญเลยคือเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมนะครับและไปเปย์ TWICE กัน คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตนะครับเรื่องราวของคอนเสิร์ต TWICE Ready to Be in Bangkok ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 23 กันยายน ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับ stage การจัดผังคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างและราคาบัตรนะครับทุกคนโอเคกันหรือเปล่ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง